อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ส้มนะคะ วันนี้นะคะพี่ส้มก็มีนิทานอีสปด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ มาให้น้องๆได้รับชมรับฟังกัน ว่าแต่จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปติดตามเลยค่ะ
ฮ่า <laughs> ดีแน่ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนเด็กเลี้ยงแกะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านอันสงบสุขแห่งหนึ่ง มีเด็กชายสองคน ถูกผู้ใหญ่ใช้ให้มาเลี้ยงแกะในช่วงปิดเทอม พวกเขาเกิดอาการเบื่อหน่าย จึงนั่งปรึกษากันใต้ต้นไม้ว่าจะทำอะไรระหว่างเลี้ยงแกะดี
เฮ้ยนี่แดง วันนี้เราหาอะไรสนุกสนุกทำแก้เซ็งดีกว่าไหมล่ะฮะเซ็งจังเลยอ่ะ
ทำอะไรดีล่ะ เล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันเอามา แต่ว่านายต้องเป็นตำรวจนะ
นายนี่แหละต้องเป็นตำรวจ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแล้วเบื่อจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
แล้วกันฉันเองก็ไม่อยากเป็นตำรวจซะด้วยดิ
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงดีนะ
ถ้างั้นก็หาอย่างอื่นทำดีกว่า แต่จะเล่นอะไรดีนะ
อย่างนี้ต้องใช้หมองนั่งมาธิ
เล่นอะไรดีนะคิดไม่ออกเลยแฮะ
เนี่ยคิดออกแล้ว
จริงเหรอแม่แสนรู้จริงๆเลยเจ้าแดงงั้นทำอะไรดีอะ
ก็หลอก ใช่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 หลอกไงพวกเรามาคิดหาอะไรไปหลอกผู้ใหญ่ให้ตกใจเล่นกันดีกว่าก็อยากให้พวกเรานั่งเลี้ยงแกะทุกวันดีนักเอาแบบว่าให้ตกใจจนฉี่ราดไปเลยดีไหมฟ้าฮะความคิดดีๆหรือเปล่าอะฮะ
ดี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 เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอนุมัติอนุมัติแล้วจะหลอกว่าอะไรดีอะ
เอ๊ะบอกว่าอะไรดี
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วหลอกว่าหมาป่ากัดแกะ
หลังจากที่ตกลงเรื่องแผนการเรียบร้อยแล้วทั้งคู่จึงลงมือทำตามแผนที่วางเอาไว้ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากัดแกะช่วยด้วยครับหมาป่า หมาป่ามันกัดแกะครับ
ไปพวกเราไปจัดการหมาป่ากันเร็วลุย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 เลย ลุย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 ไปอยู่ไหนอยู่ไหนเร็วเราลุยเลยลุยลุย เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้หนูไหนล่ะหมาป่าที่ว่าน่ะอยู่ไหน
ใช่ ใช่ไหนหมาป่าอยู่ไหนจะได้จัดการกับมันสักทีนึงนะ
นั่นนะแดไม่เห็นจะมีหมาน้อยสักตัวเลย
มันไม่มีอะสิ
ก็เลยไม่เห็นยังไงเล่า ตลกจะมัดเลย
โดนเด็กหลอกกัน
ตลกเหรอ
แค่เราไปบอกว่าหมาป่ากัดแกะเท่านั้นแหละก็รีบวิ่งกันมาหูตั้งตื่นเต้นกันใหญ่พวกผู้ใหญ่นี่เซ่อเบ้อจริงๆเลย
โอ้โห
ในช่วงเวลาต่อมาหลังจากที่พวกชาวบ้านพากันแยกย้ายกันไปทำงานพักใหญ่ๆเงียบจังเลยเนาะเบื่อจังเลยอะฟ้า
นั่นน่ะดินะ เอ้ยหาอะไรหาแก้เซ็งกันดีกว่าไหมล่ะ
โอเค งั้นก็เล่นแผนเดิมแต่ว่าคราวนี้เปลี่ยนคนตอนนี้ถึงตานายแล้วนะ
โอเค
คราวนี้เอาให้ตกใจผมตั้งกันไปเลยนะ
ได้เลยเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยหมาป่ากัดเจ้าแกะจ้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากัดแกะช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยหมาป่ากัดแกะจ้า หมาป่ากัดแดงด้วยอ่ะ
นะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย ลุยเร็ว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 
สำเร็จอีกแล้วสำเร็จอีกแล้ว
เฮ้ย
ดีใจจัง
เป็นเด็กเป็นเล็กอะโกหกผู้ใหญ่แบบนี้มันไม่ดีนะรู้ไหมฮะ
แต่ว่ามันหนุกดีนี่นะ
ใช่ใช่มันไม่ดีแต่มันสนุกและสะใจ แล้ววันต่อมาสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย เอาตายจริงหมาป่า
แย่แล้วแย่แล้ว
หมาป่าฟ้าหมาป่าจริงๆจะทำยังไงดีอะแกะเราต้องแย่แน่ๆเลย
นั่นน่ะสินะทำไงดีล่ะนี่งั้นเอางี้นะเอางี้เรารีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่กันดีกว่านะวิ่ง4 คูณ 100 เมตรเลยนะเร็วๆเข้านะไปเลยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยหมาป่ากัดแกะช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหมาป่า
ช่วยด้วยคราวนี้หมาป่ามันมาจริงๆนะจ๊ะไม่ได้โกหก ช่วยด้วย
เนี่ยเลิกเล่นกันได้แล้วนะรู้ไหมว่าการโกหกมันไม่ดีโกหกบ่อยๆนะเวลาพูดความจริงแล้วจะไม่มีใครเชื่อเลยรู้ไหม
คราวนี้พูดความจริงนะจ๊ะ
ไม่มีใครเชื่อเราเลยนะแดง
นั่นสิป่านนี้หมาป่ามันกัดแกะพวกเราตายหมดแล้วแน่ๆเลย
ใครก็ได้ช่วยที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ชอบพูดโกหกแม้เขาพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ จำเอาไว้นะครับน้องๆอย่าพูดโกหกนะครับสวัสดีตอนกระต่ายกับเต่า
ในป่าอันสมบูรณ์มีบรรดาสัตว์มากมายอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขรวมทั้งเจ้าลูกหมีและเจ้าลูกแกะเพื่อนซี
เฮ้ย สนุกจังเลยนะลูกแกะเนอะเดี๋ยวตาเธอนั่งบ้านนะ
ฮัลโหลเล่นอะไรกันอยู่จ้า
ดูดิ โหมาทำไมก็ไม่รู้อะเนอะฉันไม่ชอบกระต่ายตัวนี้เลยอะ
จริงด้วยเนาะ
นี่ตัว
เอ๋จะหนีไปไหนจ๊ะ แหมทำหันหนีเถอะเอ้ยที่แท้ก็อยากฟังใช่ไหมเฮ้ยคือว่าฉันน่ะนะวิ่งชนะเป็นไปตามความคาดหมายกันทุกคนเลยล่ะ
โถ่เอ้ยโดนโหลั่นป่าแล้วไม่ว่าเนอะ
<laughs>
นี่สมมติว่าหินก้อนนั้นนะเป็นแท่นรับรางวัลก็แล้วกันนะ ฮ่า ฮ่าเท่ไหมเท่ไหมฉันก็ก้าวขึ้นไปยืนบนแท่นแล้วก็โค้งรับเหรียญอย่างนี้นะ เท่ไหมเท่เท่ อะเชอะอะเชอะอะจ๊ะอะเชอะอะเชอะอะไรอะไรอะไรก็ได้ก็เนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยฟ้าถล่มแล้วช่วยด้วยจอยจอย
เยอะสวัสดีจ้า
เออเถอะเจ้าเต่าเองอะนึกว่าก้อนหินจะอีกนะดูสิเนี่ยทำมาฉันเสียหลักหกล้มหัวทิ่มลงมาเลย
เฮ้ยนี่เจ้ากระต่ายเธอไปว่าเต่าเขาก็ไม่ถูกนะเขาก็มานอนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วก่อนเธอจะมาซะอีก
ใช่ใช่ฉันมาก่อนที่นายจะมาคุยโม้ซะอีกนะ
เฮ้ย แต่เขาก็รู้ทั้งนั้นแหละนะว่าฉันวิ่งเร็วไม่เหมือนเต่าอย่างนายหรอก
น้ำลายเต็มหน้าเลย นายเนี่ยนอกจากจะขี้คุยยังนิสัยไม่ดีอีก
หน่อย
ชอบดูถูกใครต่อใครเขาอีกนะ เอางี้ไหมล่ะถ้านายแน่จริงก็มาวิ่งแข่งกับฉันไหมล่ะฮะเอาป่ะ
อะไร เฉย
ทำไม
ขำกริ่งขำกากเต่าต้วมเตี้ยมหลังตรงนี้นะจะมาวิ่งแข่งกับกระต่ายอย่างฉัน โอ้โห
เอาหัวเราะอยู่นั่นแหละไม่กล้ารับคำท้าของฉันใช่ไหม
เฉยได้เลยเจ้าเต่างั้นเรามาวิ่งแข่งกันนะแต่ว่าถ้าใครแพ้ต้องยอมรับใช้ฝ่ายชนะนะตกลงโอเค
โอเคตกลงแหละ
เอาเลยพวกเรา3 4วิดบูม ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า 1 2
นำไปก่อนละ
เฉยเอ้ายายไปก็ยายมาโยกไปก็โยกมาฮ่าชาฮ่าชาชาชา ฮ่าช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 า ยายไปก็ยายมาโยกไปก็เยกมาฮ่าชาฮ่าฮ่า เอาเลยจะเต่าต้มเตียมโอ้ยรำคาญชะมัดเลยวิ่งแข่งนะเขาต้องทำกันแบบนี้จะทำให้ดู
แบบไหนอ่ะ
นี่แบบนี้นะ จับตั้งท่าตั้งท่าตั้งท่าให้ดีฟู่ไปเลย
มันตลบเลย วิ่งตาม นี่
ไงบ้างอะ
โอ้ดูสิหลบเร็วๆสิกระต่ายมาแล้วนะ
ป่านเนี้ยเจ้าเต่ายังไม่โผล่มาเลยไม่รู้ที่นอนใครนะมันน่านอนน่านอนจริงๆงั้นนอนคอยก่อนกันแล้วกันนะ ง่วงจังเลย หาวลมพัดเย็นสบายดีจังเลย
เฮ้ย
กระต่าย
เต่าเร็วๆ
นอนพักใต้ร่มไม้เพราะมั่นใจ ตนต้องเป็นฝ่ายชนะแน่แต่มันก็หารู้ไม่ว่ามันกำลังประมาทอยู่กับความพยายามของเจ้าเต่าน้อย
ว้าวเจ้าเต่านี่นะตายแล้วตายแล้วนำหน้าไปแล้วแย่แล้ว ว้าย
เต่าหลัง ตุงสู้ตายเต่าไว้ลายสู้เขาสู้เขา อีกกระจึดเดียวอีกกระจึดเดียวเต่าน้อยเร็วเข้า สู้เขาสู้เขา น่า
เฮ้ยเหงื่อตกเลย อะไรกันนี่ เป็นไปได้ยังไง คือ เป็นไปไม่ได้ไม่ยอมไม่มีใครวิ่งชนะเราได้นะไม่จริงไม่จริง ไม่ยอมไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาต้องชนะดิเขาต้องชนะ เขาไม่อยากไปรับใช้เจ้าเต่าหลังตุงอ่ะ
ชนะแล้วครับ
น้องๆดีใจกับเจ้าเต่าไหมล่ะครับและนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความประมาทย่อมนำความพ่ายแพ้มาให้สาตอนกบเลือกนาย
นานมาแล้วมีอาณาจักรใต้น้ำที่กว้างใหญ่และใสสะอาดแห่งหนึ่ง เป็นที่อาศัยของเหล่าฝูงปลาและฝูงกบมากมายซึ่งล้วนอยู่กันอย่างมีความสุข สัตว์ต่างๆและฝูงกบต่างให้ความเคารพและเชื่อฟังหอยโข่งชราผู้รอบรู้ตัวนี้
อ้าวเป็นไรล่ะเจ้าอบไม่ไปดูคอนเสิร์ตของพวกจักรจันทร์ที่ริมบึงฝั่งโน้นเหรอ อ้าวเป็นอะไรไปล่ะเจ้าอบ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยเอ๊ะวันนี้ทำไมเจ้าและพวกกบในบึงนี้ถึงได้ดูหงอยๆไม่เหมือนกับทุกวันเลย
เฮ้ยเบื่อ คอนเสิร์ตก็งั้นๆแหละเห็นมีแต่จักรจันทร์หน้าเดิมๆเสียงเดิมๆดูจนเบื่อแล้วล่ะท่านผู้เฒ่า เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีอะไรแปลกๆเข้ามาในบึงของเราบ้างนะ
เจ้าเห็นต้นไทรใหญ่ริมฝั่งต้นโน้นไหมล่ะ อาจช่วยเจ้าได้นะ ไทรต้นนั้น ไม่ใช่ไทรธรรมดาแต่เป็นต้นไทรที่มีท่านเทพารักษ์สิงสถิตอยู่ท่านเทพารักษ์องค์นี้ท่านใจดีแต่ออกจะขี้รำคาญสักหน่อยฉะนั้นเวลาไปขอท่านก็ต้องบวงสรวงให้ถูกวิธีตามที่ปู่แนะนำให้ล่ะ
ชวบปรากฏตัวอย่างสุขุม
สลบ
แล้วก็ โอ้ยขำขำขำเอาให้เจ้ากบพวกนี้ถ้าเต้นไม่เป็นสับปะรดมะละกอเลย
ค่ะแต่ท่านเทพารักษ์ที่พวกเราชวนกันมาเต้นรอบต้นไทรเนี่ยนะก็ต้องการจะบวงสรวงให้ท่านพึงพอใจจะได้ประทานสิ่งที่พวกเราจะขอไงล่ะครับ
เหรอ พวกเจ้าเต้นถูกใจข้านะเอาล่ะ ถ้าเจ้าอยากจะได้อะไรก็บอกมาได้เลยนะ
เย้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 ดีใจ เย้เย้
ฮ่าขอบคุณมากครับท่านเทพารักษ์ในบึงก็ไม่เห็นมีอะไรน่าหนุกเลยผมจึงอยากขอให้ท่านช่วยหาเจ้านายที่ร่างกายกำยำแข็งแรงไม่จู้จี้ขี้บ่นแล้วก็สามารถเป็นที่พักพิงได้นะครับท่านขอได้หรือเปล่าล่ะครับท่านเทพารักษ์
นี่ชิชะแล้วก็ชะชิหน่อยแน่แล้วก็แช่แป้งเจ้ากบพวกเนี้ยแล้วข้าจะไปเอาที่ไหนมาให้เล่าอ๋อนึกออกแล้วนะงั้นเจ้าก็เอาท่อนสูงไปกันแล้วกันนะนี่นะโอมมลุกกุกุยมลุกตุ้ย โอม 40 40 45 yes ไลท์ตะแนวตะแนวเพียงสูงจงมาณบัดนี้เถิด ทำไมยังไม่มาโอ้โหมาอย่างกระทันหันหัวปูดเลยดูดิโอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียบุคลิกภาพเลย เตะท่าหน่อยเด้
แรกๆนั้นกบทั้งหลายต่างพากันกลัวท่อนซุงที่เทพรักษ์ประทานให้แต่ไม่นานฝูงกบก็เริ่มคุ้นเคยขึ้นไปปีนป่ายเล่นบนซุงกันอย่างสนุกสนาน
นี่
เซ็งเบื่อจริงๆต่อมาไม่นานฝูงกบก็เริ่มเบื่อท่อนซุงท่อนนั้น
ต้นนี้ไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่เจ้านายอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดไม่จาเลยเบื่อ
งั้นเราไปขอให้เทพรักษ์ช่วยเปลี่ยนเจ้านายให้ใหม่ดีกว่า
ลำระบำมะพร้าวกอกให้นะได้หลังจับใจเสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังเพลงเพลงกระทบหาดทรายดังเพลง
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยลายล้อมไปหมดฮะโอ้ยคนกำลังหลับสบายสบายน่ารำคาญชะมัดเลยนี่จะมาขออะไรกันอีกแล้วเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยฮะ
ข้าแต่ท่านเทพารักษ์เวลานี้พวกเราเกิดรู้สึกเบื่อท่อนซุงที่ท่านให้แล้วท่านช่วยเปลี่ยนท่อนซุงให้เป็นอย่างอื่นจะดีกว่านะครับได้ไหมล่ะขอรับ
ช้าช้าหน่อยได้จะกบพวกนี้ให้นู่นแล้วยังไม่พอจะมาขออีกเอางี้นะเดี๋ยวจะจัดส่งเจ้านายไปให้ใหม่จะได้ไม่ต้องมารบกวนข้าเอกโอมมันก็หรือคือเพียง
นักกษาจ้า
แอบ
และด้วยการไม่รู้จักพอของพวกกบนั่นเองทำให้เทพารักษ์ขี้รำคาญเปลี่ยนท่อนซุงเป็นนกกระสามาจิกกินฝูงกบจนหมดไปจากบึงแห่งนั้นในที่สุด
อบ
สนุกไปแล้วครับน้องๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่คิดแต่จะขอโดยไม่รู้จักพอย่อมเป็นที่เอื้อมระอากับผู้ให้ครับสวัสดีครับ